สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องทุกๆคนเด้อจ้า พี่น้องที่น่ารักของ Kru Jai ทุกคนนะจ๊ะ มื้อนี้ Kru Jai จะมาคั่วไข่ คั่วไข่ใส่กุ้งจ่อมจ้ะ มีหัวหอม อ่า พริกใหญ่จ้ะ พริกหยวก แล้วก็พริกหวานจ้ะ มีหยัง Kru Jai ก็ใส่ไปแค่นั้นแหละจ้ะ เปิดไฟก่อน โอ้ บ่ทันได้เสียบปลั๊ก จ้าเพื่อนๆจ้า มาเบิ่ง Kru Jai เด้อจ้ะ ชีวิต Kru Jai ก็แบบนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้า สำบายอยู่จ้ะ สำบายบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานดอก อยู่ซื่อๆ ตื่นขึ้นมาก็หากินจ้ะ แต่ว่าอันนี้ก็เลทแล้วล่ะ บ่ายสองแล้วมั้ง บ่ายสองแล้วจ้ะ บ่ายสองแล้ว Kru Jai ก็สิใส่น้ำมันลงไปจ้ะ กุ้งจ่อมจ้ะ คือ คืออั่น คือนอกซานบ้านเฮาบ่ คือเถียงนาบ้านเฮาบ่พี่น้อง นี่แหละจ้ะหม้อง Kru Jai อยู่นะ ใส่น้ำมันลงไป กระเทียมมีอยู่ขี้คร้านเข้าไปเอาอยู่ในบ้าน เลยบ่ใส่ดอกบัดนี้ ใส่แค่นี้ก็แซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะ Kru Jai ได้กุ้งจ่อมนะจ้ะ กุ้งจ่อม กุ้งจ่อม Kru Jai จะโชว์พี่น้องเบิ่งได้จ้ะว่ากุ้งจ่อม กุ้งจ่อมมาจากประเทศไทยนั่นแหละจ้ะ กับพี่น้องคนไทยนี่แหละขายนะ อ่า กระป๋องนี่สามสิบห้าดอลลาร์จ้ะ ซื้อจากน้องจอยขายทุกอย่างยันเงานั่นแหละจ้ะ นี่จ้ะกุ้งจ่อม Kru Jai ใส่ตู้เย็นไว้นะจ้ะ มันบ่แม่นเตาแก๊สนะจ๊ะ มันเป็นเตาไฟฟ้า มันก็ช้าเนาะ พูดถึงคันใส่กระเทียมก็สิหอมเด้เนาะพี่น้องเนาะ Kru Jai ไปเอากระเทียมกันเด้อจ้ะ จะสิขี้คร้านไปหยังกระดอเนาะ คนก็ได้ Kru Jai ได้กระเทียมมา ใส่กระเทียมลงไปจ้ะ จะได้หอมแน่จักหน่อยเนาะ ใส่กระเทียมลงไป ท่านได้ฮ้อนอยู่กระทะ กระทะใจเย็นจ้ะ กุ้งจ่อมกับอัน Kru Jai จะใส่ไข่สองหน่วยจ้ะ ไปใส่หลักกล่องก็ได้ นี่พี่น้อง นี่จ้ะ กระเทียม น้ำออกมากก่อน บ่เห็น มันบ่เห็น จ้า พี่น้องจ้านี่ กุ้งจ่อมจ้ะ กุ้งจ่อม Kru Jai จะผัดอัน ผัดกระเทียม หอมหัวใหญ่ก่อนเด้อจ้ะ มันเจ้าอยากกินจั่งใดมันเจ้าก็ใส่ไปโลดเด้อพี่น้อง Kru Jai ก็เฮ็ดตามประสา Kru Jai นี่แหละจ้ะ เองกินเองกินผู้เดียวคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะ อยู่ประเทศไทยก็กินผู้เดียว มาอยู่นี่ก็กินผู้เดียวคือเก่าจ้ะ แซ่บคือเก่าแหละจ้ะพี่น้องจ้า เนี่ย ใส่ หอมลงไปผัดจ้ะ นะจ๊ะ Kru Jai ก็จะใส่ไข่จ้ะ ใส่ไข่สองใบ ใส่ไข่สองใบ ผัดไข่ก่อนจ้ะ ใส่ไข่ ใส่บักพริก อันนี้บักพริกหนึ่งหน่วยนะจ๊ะ บักพริกใหญ่ บักพริก บักพริกหยวกบ้านเฮาแหม แล้วก็ใส่บักพริกอันนี้ลงไป พริกหวานลงไป ผัดไข่ก่อน โอ้ ผัดตะไคร้นี่ก็แซ่บแล้วเด้ล่ะเนาะ จ้าพี่น้องจ้า นี่คือกุ้งจ่อมจ้ะ กุ้งจ่อม Kru Jai Kru Jai ก็ใส่ลงไปจ้ะ อันนี้เอาเก็บไว้คือเก่าจ้ะ เอาไปกิน นี่ก็ผัดผัดผัดค่ะเพื่อนๆจ้า กินมาแล้วจ้า กินมาแล้ว กินมาแล้ว อุ้ย หอมหอมพี่น้องจ้า ข้าวค่อยสุกไปแล้ว น้ำลายค่อยไหลแล้ว จ้าพี่น้องจ้า บัดนี้พี่จะกปิดไฟแล้วเด้อบัดนี้ ผัดกุ้งจ่อมจ้ะพี่น้องจ๋าเนี่ยเป็นตาแซ่บตาแซ่บจ้ะ โอ้มาเด้อพี่น้องจ๋ากินน้ำ Kru Jai ค่ะ นี่ กุ้งจ่อมอยู่นี่จะมีขายทุกแนวนะจ๊ะถ้าเฮาฮู้หม้องซื้อนะ เฮาบ่ฮู้หม้องซื้อจ้ะ อันนี้น้องเพิ่นเอามาให้ แต่พุ่นล่ะแล้วก็กินบ่หมดจ้ะ เก็บไว้นี่เห็นบ่ โอ้ยเป็นตาแซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า กุ้งจ่อมฝีมือ Kru Jai ใจบ่ได้ใส่ให้ Kru Jai ซิมกันเด้อจ้ะ Kru Jai ใส่ซอสใส่รสดีกันนะ ไม่ใส่ละฮะ บ่มีเด้อพี่น้อง อืม นี่จ้ะ Kru Jai ไม่รสดีจ้ะ โอ้ เป็นจั่งใดล่ะบัดนี้ Kru Jai ขี้คร้านย่างไปเอาช้อนไหม จ้าพี่น้องจ๋าใส่รสดีจักหน่อยเพื่อความแซ่บความนัวจ้ะ นี่ก็สิใส่อัน ใส่หอม ใส่รสดีจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้แซ่บแซ่บงามงามพี่น้องจ๋าบัดนี้ สวยงาม จ้าพี่น้องจ้าเสร็จแล้ว เราก็จะเอาใส่จานนะจ๊ะ โอ้ยงามงามพี่น้อง โอ้ภูมิใจในตัวเองตัวเองก็ทำเป็นอยู่นะเนี่ย เป็นน้ำเขาอยู่ตัวนี่สุดยอด ว้า จ้าพี่น้องจ้าเนี่ย เอาแดงๆขึ้นมามันจะงาม อัน จะมีใบอันนี้จ้ะ ใบ จะเอาโปะหน้า ค่ะเพื่อนๆจ้าเนี่ย สวยสวยจ้ะ ก็ให้งามจักหน่อยแหน่สันดอกว่าน้ำเขาแหน่นี่ ผักอันนี้ Kru Jai มักกิน ใส่ลงไปจ้ะ อีหยังที่เรามักกินน่ะกินโลดจ้ะ ค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะเมนู Kru Jai วันนี้ โอ้โอ้โอ้ Kru Jai เอาจานไปตั้งอัน โอ้โหตัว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  เอาจานไปตั้งอันเตานี่แหมโอ้โอ้ไปทางใดละบัดนี้ ฮ้อนจานฮ้อนเนี่ยนะจ้ะ สวยงามสวยงามสวยงามแซ่บแซ่บจ้ะซิมแล้ว ไปพี่น้องเข้าไปกินกันบัดนี้จ้า นี่ สิเว้าเรื่องข้าวบัดนี้ ซื้อข้าวถุงข้าวมันต่างกันกับถุงข้าวหอมมะลิบ้านเฮาเนาะ คิดว่ามันเป็นข้าวเหนียว คันเป็นข้าวอินเดียพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้กินของอินเดียว่าซั่น ข้าวอินเดียจะต่างจากข้าวบ้านเฮาจ้ะ เม็ดข้าวจะเป็นยาวๆ พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะ เออก็แปลกคือกันนะจ้ะนี่นะจ้ะ เม็ดข้าวจะเป็นจ้อยๆยาวๆจ้ะ เป็นจ้อยๆยาวๆเห็นไหม เป็นคือเส้นนั่น เส้นอีหยังนี่นะจ้ะนี่นะจ้ะ น้องเบิ่งไกลๆนะ มันจะเป็นจ้อยๆยาวๆจ้ะอันนี้คืออันนี้คือข้าวเม็ดหนึ่งแหมยาว ข้าวยาวเพิ่นนะนี่ไหม นี่ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องมากินกับ Kru Jai เด้อจ้ะ มาจ้ะมามากินนำกันกินเป็นหมู่กันเนี่ยอยู่ประเทศไทยก็กินผู้เดียว มาออสเตรเลียก็กินผู้เดียวคือเก่าจ้ะ พี่น้องจ๋า มากินกับ Kru Jai เด้อจ้ะโอ้โอ้คือปลิวไปพุ่นละบาดนี้ ลมตีผัก Kru Jai หนี จ้าพี่น้องจ๋า อืมแซ่บอยู่จ้ะ โต๊ะความนั่นล่ะ แซ่บพี่น้องแซ่บอีหลีจ้ะแซ่บอยู่ อืม อืม ผักว่ามีผักหยังมีผักอันเนี้ย พี่น้องไปลองเบิ่งเด้อจ้ะ ขั่ว ขั่วไข่ใส่ส้มเจาะ ใส่อั่น ใส่กุ้งจ่อมจ้ะ แซ่บ เราอยากกินข้าวเหนียว ไปซื้อข้าวกันซื้อผิด ซื้อข้าวเจ้ามาสองถุง อันนี้เป็นข้าวอินเดียพะนะ มันซ่อนหลายบ่อ่าน